สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
นายเอ ตอนเนี้ย แพงแม่ใช่ไหมแพงเวทใช่ไหม
คันนี้รถใครมาเนาะ
รถตู้ใครที่ใช่หรอ
น่าจะใช่
สวัสดีครับก่อนลูกครับก่อนครับก่อนครับก่อนค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับ
โตเป็นหนุ่มแล้ว
ในในเจ้าของคือสิเป็นพี่อยู่ดอกหลายปีอยู่
ชิโตเป็น อ่ะ
เชิญเข้าห้องน้ำเลยค่ะ
ทัวร์อิสระมาแล้วนะคะ
อันนี้คือ
ค่ากล้องถอยอันหนึงพยุพง
ของรถตู้
เพิ่งมาคันเดียวบ่
สวัสดีค่ะ
เพิ่งมารถตู้ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะก็เริ่มทยอยเดินทางมากันแล้วนะคะ ก็น่าจะยังนะคะ รถทัวร์อีกคันหนึ่งนะคะ ตอนนี้รถตู้นะคะ มารถตู้นะคะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาถึงแล้ว
อาพี่สวัสดีครับผม
ที่นี่หนาวไหม
หนาวหนาวเย็นเย็น เพิ่งหนาวสองวัน
ภาษาสบายดีเหรอคะ
ค่ะ สบายดีค่ะ
อันนี้เพิ่งรำเสร็จแล้วคะแก้มยังแดงอยู่เลย
ไม่ได้รำไม่ได้รำวันนี้ จ้ะสองวันแล้วเมื่อวานกับวันนี้
นี่หนูเพิ่งมาครั้งแรกนะ
เหรอ โอ้
แต่หนูได้หนูติดตามอยู่ตลอดแหละปีที่แล้วว่าจะมาก็ไม่ได้มา
จ้ะ
เลยมาปีนี้ เป็นไงทางบ้านสุรินทร์โดนไอ้นี่ไหม
โดน สุ
ศรีสะเกษหนูอะหนักเลย
ไอ้นั่นบ้านหนูอยู่ตาพระยา เมื่อคืน
ศรีสะเกษ อำเภอไผ่บึง
เหรอ
หนักเลย
หนักเหมือนกัน เมื่อคืนอ่ะ บ้านที่ติดดีนะ ไม่โดนบ้านแม่ บ้านอยู่ติดกันน่ะ หลังนั้นน่ะพังหมดเลย
ใช่เพราะว่า
มันลงเต็มเต็มเลยอ่ะ
เมื่อเช้านี่เมื่อเช้านี่ก็ทั้งวันเลย
อืมทั้งวัน
ศรีสะเกษ บุมบัมบุมบัมอยู่นะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวกลับไปนี่ก็ไม่รู้
เนาะ
สามวันจะจบไหม
ไม่จบไม่จบ ตอนนี้รถตู้นะคะ มาหนึ่งคันนะคะนะ เอฟ ซี ก็เริ่มทยอยเดินทางมาถึงวังปู่กันแล้วนะคะ นะปกตินะคะรถทัวร์ก็น่าจะมาถึงดึกๆนะคะ เราจะมาถึงดึกๆนะ ปีที่แล้วก็ประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะ
ยายไม่เห็นแค่แป๊บเดียว
<coughs> อันนี้มันคืออะไร
จ้ะ ไปช่วยหนูยกลังโทนอ่ะ
มันสิบางได้อยู่สิ
ใส่ได้นอนนี่ใช่ไหมไม่ได้กลับบ้านหรอกเพราะว่างานไม่ทัน
หนาวหนาวหนาวนอนไม่ได้หนาว ใส่ชุดนี้เลยบ่
นะ
ใส่ชุดนี้นอนเลยบ่
เออใส่ชุดนี้เลยน้ำไม่อาบแล้ว
<laughs> พรุ่งนี้ก็เอาชุดนี้เลยใช่ไหม
เออ
เออ
เพราะว่าเพราะว่านี่ก็ยังไปมือนี่นี่บ่รู้ว่ามันจะเป็น
นี่ค่ะบริเวณนะคะ
แต่ว่าถ้านี่ ถ้านี่บ่ได้มานะเพราะว่าประสานงาน
อืมโต๊ะรับแขกของเรานะคะ
เรารอยาไว้ว่าเราไปเนาะ
FC สวยงามนะคะ
อันนี้นี่ตั้งไว้นี่เลยนะคะเนี่ย ป้าแตนนี่เลย
ใช่ มันเสร็จแล้วยกเข้าในแปะไว้ตรงนี้
ยาค่ะ
ถ้าไปเปิดอยู่
โบนี่อันยาป้าให้เอาไปไว้ออฟฟิศ ต้องป้าใช่บ้าน
นะ
ไปไว้ยาได้แล้ว
ได้ แล้วก็ตังมัน เอามาได้ไหม
เอาคว้ากันจะเมื่อคือกันเพราะว่าจะเมื่อจาน
รถตัวนี้รู้แล้ว
รถที่ทาง
กล้องญี่ปุ่นนี่กล้อง หากล้อง
เดินโอ้ยเดินตามหนังย่าเลยเว้ย
เอาเงียบเงียบเงียบไปดิ
สวัสดีค่ะ เราต้อง กินงานที่ราตรีใช่ไหมเนี่ย
ขับรถมาเหรอรถอยู่ไหน
อยู่ตลาดยังไม่ถึง
อ่ะลุงน้อย
ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ดูคลิปนะคะเป็นกำลังใจนะคะ ให้จบนะคะ ไม่กดข้ามด่านโฆษณานะคะ ฝากช่องพระนุนะคะ แล้วก็ช่องลุงเสือภาษาชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อันละไหน
สองชั้น
เพราะไม่ตั้งไว้ตรง
โอ้ ไฟกระพริบระยิบระยับ เปิดแล้ว